องค์ความรู้อะเรามีไม่มากพอจริงๆไม่ใช่ตองคนเดียวนะครับ
อืม
ถ้าพูดถึงว่าตององค์ความรู้ไม่มากพอตองตอนนั้นคือมือหนึ่งทีมชาติไทย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าทั้งฟุตบอลไทยเราเนี่ยองค์ความรู้ไม่มากพอ
ผมต้องบอกว่าผมโชคดีที่ที่ได้มีโอกาสไปไปที่ญี่ปุ่น
ครับ
เหมือนเหมือนไปฝึกที่นั่นปีหนึ่งมันก็แบบทำให้เราได้เห็นเห็นอะไรมากขึ้นแต่ทีนี้จะกลับมาที่ไทยเพราะว่าอยากอยากที่จะแบบเฮ้ยเราอยากมีความสุขในการลงเล่นอ่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งซึ่งความสุขของนักฟุตบอลมันมันคือการที่ที่ได้ที่ได้ลงเล่นในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าคือไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บตอนไหนก็แล้วแต่มันมันไม่มีความสุขหรอกครับโอ้ยตอนนั้นผมรักษาศีลเยอะมาก
เออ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 ฮะ
ผมรักษาศีลเลย <laughs> ณปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
คือคือรักษาตัวเนี่ยนะคนเข้าใจได้ว่าเออเห็นเล่นฟิตเนสเห็นเล่นอะไรแต่รักษาศีลเนี่ยคนไม่เห็น
ครับ ครับ <laughs>
ถ้าคุณจะเลิกเนี่ยวันที่คุณเจ็บ
ครับ
แล้วก็เลิกอันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับ
นะแต่พอคุณกลับมาเล่นแล้วเล่นได้ดีด้วย
ฮะ
แล้วก็เลิกทั้งทั้งที่อายุของประตูเนี่ยมันควรจะไปได้ถึงสามสิบแปด สี่สิบอะไรเงี้ยแต่สามสิบสี่อยู่ดีๆมันช็อกสมควรสำหรับคนนอกที่ฟังอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงพอพูดไปปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เมืองทองช็อกไหม เพราะว่าเขาก็ไม่มีประตูอยู่
สุดท้ายแล้วอ่ะ กำลังใจที่สำคัญที่สุดคือมันมันมาจากข้างในของตัวเอง
อืม
เพราะว่า ถ้า ถ้าวันนั้นผมผมยอมแพ้หรืออะไรเงี้ย ก็คงกลับมาไม่ได้